สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ อันนี้ผมเพาะเมล็ดตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยา สองเดือนกว่าๆเนาะ ของผมก็ ประมาณ สามเซน สองถึงสามเซน ต้นที่งอกก่อนนะนะเพาะพร้อมกันแต่ว่าบางทีงอกก่อนงอกช้า ต้นที่งอกก่อนเขาจะโต อันนี้ที่รอดนะครับ อย่างเพาะประมาณ สองร้อยต้นนี่ ที่รอดก็ไม่เยอะครับ มันเขาก็ค่อนข้างอ่อนแอตอนเด็กๆ แต่ถ้าเกิดโตสักสามเดือนไปแล้วเนี่ย เขาจะแข็งแรงครับเนี่ยครับ ดินถ้าเกิดแฉะเกินไปเขาก็รากเน่า เนี่ยครับ ตายไปหลายต้น บางต้นก็ช็อตไปเฉยๆ เวลารากเน่าผมรีบคุ้ยดิน เอาตรงโคนออกให้มันแห้ง ก็ฟื้นมาได้แต่ว่าก็โตช้ามาก อันนี้ก็ยังไม่มีเวลาเอาลงหลุมนะครับ แล้วแต่สูตรใครนะครับ บางคนเขาก็ว่าแยกตอนต้นเล็กๆ ก็โตเร็ว แต่ว่าผมไม่ค่อยเก่งนะ ต้องให้ต้นค่อนข้างโตหน่อย แข็งแรงหน่อย ประมาณนี้ผมถึงแยก หลังจากมันแตกแล้ว นับไปประมาณสองเดือนนะครับ หรือว่าเดือนครึ่งอย่างเงี้ยผมถึงจะแยก เพราะว่าผมแยกไม่ค่อยเก่งเหมือนพวกที่เขามืออาชีพนะครับ โหที่ได้หลายต้นนี่ตายไปเยอะนะ เพราะบางชุดก็ไม่ขึ้นครับ นี่ครับ ถ่ายไว้เพื่อเอาไว้ดู <laughs> เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับ เพราะไม่ยากนะครับ ถ้าอยากปลูก อันนี้ผมกะว่าจะไว้ปลูกเอง ถ้าเหลือก็ใครอยากได้ก็แบ่งแบ่งให้ครับ ไม่แพง ไม่แพงครับ